สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP เอาละครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมบูมบูมในเกม Roblox Map Dinosaur World Mobile นะครับ เกมนี้ก็มีน้องๆขอมาให้เล่นตั้งนานแล้ว ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เล่นนะครับ วันนี้เราก็รับบทเป็นเจ้าไดโลโฟซอรัสนะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ รูปร่างก็มีความสมจริงพอสมควรนะครับ ก็สมจริงไม่มากอะสไตล์ Roblox นะฮะ เรามาดูท่าทางต่างๆ <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยว หัวทิ่ม เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรวะ อ๋อตกหลุมเหรอ อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าตาย ตอนนี้หิวน้ำมาก น้ำทะเลกินได้ไหมเอ่ย เฮ้ยกินได้นะ กินน้ำทะเลได้ฮะ เรามาดูท่าทางต่างๆกันดีกว่านะครับ ถ้าโจมตีตัวนี้เป็นการกัดนะครับ คลิกซ้าย ท่าโมโหนะครับ เป็นเสียงร้อง เสียงร้องโมโห เสียงร้องเป็นมิตร ท่านั่งนะ แล้วก็ท่านอนนะครับ ต้องลุกก่อนนะ ท่านอน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหน้ามีไดโนเสาร์เยอะมากนะ มีคอยาวแล้วก็มีสัตว์กินเนื้อ ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะ ทีเร็กหรือเปล่า แล้วก็มีเทโรซอร์นะฮะ อยากกินนกอ่ะ ฉันอยากกินนก มีกินเนื้อมาอีกตัว โอเค ดมกลิ่น อ่า มีเหมือนจะเป็นทีเร็กหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ มันบาดเจ็บ เกมนี้สามารถเปิด night vision ได้อะ จะเป็นสีเขียวๆ เฮ้ย มีการสู้กันว่ะ มีการสู้กันเกิดขึ้น ระหว่างตัวอะไรไม่รู้ที่เหมือนกับทีเร็ก สู้กับคอยาวฮะ ผมจะไปกินนก เอ้ย กัดนกไม่โดนว่ะ ตัวนี้ได้ไหม ตัวเล็กเนี่ย เออ เออ กินมัน กินมัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันมีเพื่อน มีเพื่อน มันมีเพื่อน อุ้ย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 หนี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 ก่อนหนีก่อน ยังไม่หนี นี่ปกป้องเพื่อนอย่างนั้นเหรอ อืมอืมเออเออเออ ไม่รู้จะสู้ได้ไหม ไม่รู้จะสู้ได้ไหม แต่กัดไปมั่ว เผื่อมันตาย เออ เรียบร้อยได้อาหารนะ กินยังไงอะ กดกินยังไงอะ เอ้า เหลือแค่เป็นอุ้ง อุ้งมือ เอ้ย ไอ้นี่จะเอาต่อ ไอ้นี่จะเอาต่อ อุ้ย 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 เรียบร้อยอะ ฆ่าได้เฉย <laughs> โอเค กิน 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 กดคลิกจะเป็นการกินนะ คลิกซ้าย ก็เล่นไม่ยากนะ โอเค อิ่ม หยิบอาหารได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ หยิบไม่เป็น ดมกลิ่นดูสิ ตัวนี้เลือดน้อยอะ ฝั่งนู้นมีเหมือนจะเป็นแอคโครนะ ถ้าดูไม่ผิดนะ ตัวนี้อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นพวก ไทแรโนซอร์นะ ซึ่ง ไม่น่าเป็นมิตรเท่าไหร่ เฮ้ยอย่านะ มันลุกขึ้นมาแบบนี้ อยากกินเทโรซอร์อ่ะ <laughs> กินได้ไหม เทโรซอร์นี่เดินเนียนเลยอ่ะโดนกัดตายเรียบร้อยเทโรซอร์ แล้วตรงนี้ยังไง มีการสู้กันอีกฮะ ผมว่าเราน่าจะแจมได้ ระหว่างนี้ยังไม่มีคนคน <laughs> ยังไม่มีคนมา เฮ้ย มันจะเอาเราต่อ หนี ดีนะเราวิ่งไวฮะ เดี๋ยวรอดมกลิ่นดูว่าว่าเลือดมันเหลือน้อยไหม มันช่างใจร้าย เข้ามาก็มากัดเลยฮะ เราไปกัดขามได้ไหม มันไส้วะ เราน่าจะโดน one shot kill นะ ถ้าเข้าไป เฮ้ย ตรงนั้นมีเหมือนจะเป็นเทอริซิโนซอร์ คล้ายๆพวกเทอริซิโน <laughs> น่ากินว่ะ เดี๋ยวรอดมกลิ่นนะครับ ดูซิว่า มีตัวไหนเลือดน้อยไหม เราจะเข้าไปบวก ดมกลิ่น ตัวนี้เลือดไม่ค่อยเยอะนะ ไปกัดขามัน เย้ กัดขามัน เอ้ย เข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะ ได้อยู่ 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 ตอนนี้มันไล่ล่าแล้วฮะ เฮ้ย อื้อ กัดเข้าไปฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน มันไล่ มันไล่ อย่างติดติด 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 เออ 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 <laughs> ใครจะไปไหววะ นี่ฮะ เราก็สามารถเลือกตัวละครได้โดยการวิจัยนะฮะ ผมก็เพิ่งวิจัยไปได้แค่ สี่ตัวเอง อยากเล่นคาคาโรอ่ะ แต่ว่ายังไม่สามารถวิจัยได้ฮะ วิจัยตัวนี้ไว้แล้วกัน ได้ไหม โอเค ก็จะวิจัยไว้ฮะ ระหว่างเราเล่น ไดโนเสาร์เกมนี้ก็มีหลากหลายนะครับ ทั้งกินเนื้อ กินพืช กินทั้งพืชและเนื้อนะ โคตรเยอะอะ มีพวกบินได้นะครับ มีพวกในน้ำ เยอะมากฮะ ก็ถือว่าเกมนี้ค่อนข้างโอเคนะ เล่นสนุกอยู่นะ ดมกลิ่นดูซิ ตัวนั้นเลือดเต็ม ชื่อว่าไทรเซราทอป น่าจะเป็นอะไรกันอะ อัลโลอ่ะ ผมจะไปกัดตูดมันได้ไหม กัดตูด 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 เอามันนิ่ง มันนิ่ง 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 <laughs> กัดตูด กัดแล้วหนี กัดแล้วหนี โอเค มันน่าจะไวกว่าเรานะ พยายามเข้าไปกัดนะ เข้าไปกัด เข้าไปกัด เออ เออ สวย สวย มีเสียงเพลงตอนต่อสู้ด้วย เอ้ย <laughs> โอ้โห เราต้องรู้จักประมาณตัวเองนะเวลาต่อสู้ จะไป สู้ใครมั่วๆไม่ได้อะข้างหน้ามีการกัดกัน พื้นที่ในแมปนะครับ สภาพแวดล้อมก็ดูสมจริงนะ อันนี้ผมเกิดแถบชายทะเลฮะ ก็จะมีพื้นที่ชุ่มน้ำข้างในนะครับ ด้านนอก ก็เป็นทะเลที่เราเริ่มคลิป ตัวนี้มันตามเรามานะครับ เหมือนจะอยาก แดกเราอะ เราจะ โค้งกลับไป อุ๊ยอุ๊ยมันหมุนไวมาก มันหมุนไวมาก เออ กัด กัดหาง กัดหาง เฮ้ย เอ้า ออกเหรอวะ <laughs> เราล็อกหลบได้เมื่อกี้ แล้วมันก็ออกไปเลย โอเค เราไปสำรวจแมปนะฮะ ตอนนี้คนหายไปหมดแล้ว ไม่รู้ไปไหนอะ ดมกลิ่นดูสิ ข้างหน้ามีคนนะครับ ไฮ ห้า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  คนไทยหรือเปล่านะครับ ชื่อห้าห้าแบบนี้ เราจะไป กินเขาอะ เริ่มจะหิวแล้ว เหมือนจะวิ่ง นั่นไง ไปทางนู้นเลยฮะ เราจะติดตามเข้าไป เหมือนจะ เหมือนจะวิ่งมาหาเราฮะ นั่งพักก่อนนะ เผื่อได้บวกฮะ นอนพักได้ไหม ยังไม่ได้ นั่งพักก่อนแล้วกัน เดินมาแล้ว <laughs> สงสัยจะเหนื่อยฮะ โอเค ใช่เขาหรือเปล่า ใช่ด้วยฮะ เขาน่าจะดมกลิ่นเรา มาเป็นเหยื่อของข้าซะ เย้ เออ กัดเข้าไปฮะ กัดเข้าไป กัดเข้าไป เอ้ย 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 <laughs> ได้เฉยวะ กินนะ อ่ะยังไม่สามารถกินได้ อ๋อ มันเป็นซี่โครงเว้ย มันไม่ใช่อุ้งมือฮะ ผมนึกว่าอุ้งตีนหมี เกมนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันต้องฟาร์มหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเกิดมามันก็เป็น ตัวตัวเต็มที่เลยฮะ น่าจะไม่ต้องฟาร์มมั้ง เล่นในโทรศัพท์ก็น่าจะเล่นง่ายอยู่ฮะ แล้วก็มันสามารถปรับกราฟิกได้ฮะ จะเอา low ก็ได้ basic ก็ได้ เอา high ก็ได้ ซึ่งตอนนี้ผมเปิดเป็น high นะ เป็น high ก็ไม่ได้กินสเปคมากอะถือว่าภาพ เล่นไม่ lag อะ กำลังดีเลย เดี๋ยวแวะกินน้ำซ้ายมือก่อนนะ โอ๊บ <laughs> เอาอีกแล้ว หัวทิ่มอีกแล้ว เอ้ย เอ้ย ออกไป หัวฉัน เอ้ย งัดโงหัวไม่ค่อยจะขึ้น โอ้ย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 น้ำดูด น้ำดูดอ่าโอ้โอ้โอ้ยโอ้แล้วแล้วเกิดว่าเล่นในมือถือนี่จะทำยังไงวะเนี่ย โอ้ตีลังกาตีลังกาผมจะอ้วกละเออแช่ออนเซ็นในที่สุด เดี๋ยว เหมือนจะบั๊กทำยังไงอะ เอา respawn ใหม่ไหม <laughs> ต้อง respawn นะ กลับมาเกิดที่บริเวณชายหาด เมื่อกี้น่าจะเลือกเกิดที่อื่นนะ เพราะว่าจะได้ไปสำรวจนะ คนก็ตอนนี้มันดึกนะ ก็เลย อาจจะน้อยลง ตอนแรกคนเยอะอยู่นะ ดมกลิ่นดูสิ เหมือนมีคนจะมา กัดเราหรือเปล่า มันมาแล้ว <laughs> มันจะเอาอ่ะ มันพยายามไล่กัดเราอะหลบมา กัดขามัน โอเคได้อยู่ฮะ ล่อมันล่อมันล่อมัน เอื้ออุ้ย ดอกเดียวตายฮะ ตัวนี้มีพาราซอนะฮะ ช่วงแรกก็ยังไม่รู้อะไรนะ ทดลองไปหมดนะ พยายามต่อสู้ พยายามกัดนะฮะ <laughs> โอ้ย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 ติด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 โอ้โอ้โอ้ โคตรแรง ดมกลิ่นดมกลิ่นโอ้โหเลือดมันลด มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไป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 เฮ้ยอย่าติดนะอย่าติดนะ เดี๋ยวรอเลือดเต็มนะไปล้างแค้น เฮ้ยเหมือนไอ้พวกนั้นจะมาอีกแล้ววะ ไอ้พวกแอคโครหรือเปล่า เราไปดีกว่าตรงนี้ไม่น่าจะล่าได้ เดี๋ยวรอเราได้พวกตัวใหญ่ค่อยไปลองล่าฮะ ไม่ก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาเล่นด้วย เกมนี้น่าจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับน่าจะมัน อาหารไม่ค่อยจะมีอ่ะ แล้วก็อยู่นี่ไม่น่าจะปลอดภัยนะ ไอ้สองตัวนั้นมัน คุมอยู่นะ มันล่าทุกคนที่ขวางหน้านะ พาราซอว่าไง <laughs> พาราซอยัง จะฆ่าแล้วมีคาโน่ เราลองเป็นมิตรได้ไหม เป็นมิตรกับพาราซอไปก่อนนะ อ้าวมันออกไปแล้ว อยากลองล่าคาโน่เอ้ยตัวนั้นก็น่าล่าฮะ ไอ้ตัวเล็ก เราน่าจะล่าตัวเล็กได้ฮะ แต่ว่าคาโน่เหมือนจะไปสู้กับแอคโครนะ ผมเรียกแอคโครแล้วกันนะผมไม่แน่ใจชื่อมัน ผมจะกินตัวนี้ก่อน ย่า ย่า เออ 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 <laughs> โอเค รอซี่โครงมา กินฮะกินซี่โครง เฮ้ยไม่ได้จะกินน้ำโอ้โหไอตัวนี้มายึดซี่โครงเลย บ้าจริง อ่ะมันไปไปไหนวะ ช่างแม่ม กินยังไงอ่ะ ฉันจะกินอาหาร กินไม่ได้เหรอ กินไม่ได้อะ หยิบได้ไหม ไม่น่าจะมีปุ่มหยิบนะ งั้นก็ต้องไปล่าใหม่เกมนี้ไม่ต้องเสียดายชีวิตอยู่แล้วเพราะ มันตายมันก็เกิดใหม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องฟาร์มอะ อยากให้มีโหมดฟาร์มนะผมไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ ดมกลิ่นดูสิ คอยาวไม่เห็นเลือดเหรอวะ ฉันกินด้วยนะ ฉันขอกินด้วย อย่าฆ่าฉันเลย ไอ้ไฮอ่ะคนเดิมนี่หว่า ที่เราฆ่าไปอ่ะ กินด้วยนะไฮอ่ะ เป็นมิตรต่อกันนะ อ่าคอยาวก็รู้สึกจะใจดีฮะ ไม่ฆ่าเรา แต่ก็ไม่แน่ เดินดุ่มๆมาแล้ว เฮ้ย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  พวกตัวเล็กก็ทยอยมาอยู่กับคอยาวนะ แล้วก็นั่งตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อ คอยาวมานอนอ่ะ เหมือนเขาจะเป็นมิตรอยู่นะ ฝั่งนู้นเหมือนมี แคคาโรนะครับ อะไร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  เฮ้ย คุณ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  คุณมากัดฉันทำไม คุณคุณจะพิมพ์อะไรแล้วคุณมากัดฉันเนี่ย อะไรของเขาวะเนี่ย สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม สักหน่อยไหม เฮ้ <laughs> เรียบร้อยอะ มาห้าวดีนัก กินนะ การใช้ชีวิตในเกมนี้ก็รู้สึกจะชิวๆนะ แต่ถ้าได้ตัวใหญ่มาเล่นก็น่าจะมัน อิ่มเลยตอนเนี้ย เฮ้ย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  ใครปะเนี่ย ก็อตริก อะไรก็อตริก อยากโดนล่าเลยไง อยากโดนกินเลยไง เออ <laughs> ล้มโคตรตลกอ่ะ เวลาตายก็จะเด้งเป็นซี่โครง <laughs> หายห้าห้านี่แบบอยู่ติดคอยาวเลยฮะ แล้วก็พยายามอยู่ติดคอยาวแล้วกัน อ๋อ ตรงนี้เป็นผักที่กินพืชกินได้ฮะ สามารถเก็บกินได้ อะไรที่ชี้ได้มันจะขึ้นแบบเป็นเป็นรูปมืออะ ประมาณนี้ ฝั่งนู้นก็มีตัวเกิดนะ เหมือนจะเป็น พวกไทแรนโนซอร์ แต่ผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะ แต่ตัวเล็ก นี่มืดแล้วเหรอ ออกจะสว่างนะฮะ เหมือนคอยาวจะไม่ไว้ใจเรานะ ผมแค่จะมานั่งด้วย ตอนนี้เหมือนจะกำลังมืดลงนะ อย่านะคอยาว อย่านะ เปิด Night Vision ก็ไม่ต่างกันนะ ผมว่าปิดดีกว่า แต่เปิดก็ รักษาสายตาดีฮะ สีเขียว อะไรอะไร เราเป็นเพื่อนกันนะ เขาพิมพ์อะไรมาหรือเปล่า ไม่รู้คุยภาษาอะไรนะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เดสปาซิโตสักอย่าง อ่ะ ไป เราเดินทางไปกับคอยาวฮะ <laughs> คอยาวเหมือนจะไม่ไว้ใจเรา เนี่ยก็จะมีผู้เล่นผสมกันนะครับ ระหว่าง พี ซี ก็จะขึ้น พี ซี บอกนะ mobile ก็จะขึ้น mobile บอก ซึ่ง เฮ้ย อีหยังวะ <laughs> โอ้โห อยู่ดีก็มากระทืบ ข้างหน้าเหมือนจะมีการล่าคอยาวว่ะ เราจะไปแจมได้ไหม ไปแจมได้ไหม ไปช่วยฮะ ไปช่วยคอยาวมันฆ่าเราเมื่อกี้ พวกนี้ก็ศัตรูนะ ศัตรูแห่งศัตรูคือมิตร เย้ เออ กัดฮะ กัด ไปช่วย ไปช่วย ร่วมด้วยช่วยกันนะ ไปกัดหางมัน ไอ้นี่ด้วย กัดเอ้ย <laughs> โอ้โดนแค่สะกิดก็ชีวิตก็เปลี่ยนนะ อะไรเจ้า อะไรเจ้า อะไร อะไร โอ้วิ่งมากัดเลยเหรอ ไม่เกรงกลัวเลยเหรอ ไล่ฮะ ไล่ ไล่ ไล่ฮะ ไล่ ไล่ บอกเลยว่า ฉันจะกินแก เออ ได้ฮะ ได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไฮมา อะไรไอ้ไฮ อยากโดนกินหรือไง ไฮห้าห้า <laughs> เออ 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 กิน กินมัน กินมัน โอเค ไป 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 เออ ได้เฉยว่ะ ไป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  เฮ้ย ฝั่งนี้มีเหมือนเจ้า เทอริซิโน ตัวอะไรไม่รู้ กินก่อนนะ กินก่อน กัดก่อน มันตบอะมันตบ ได้อะ <laughs> ไอ้เนี่ยซ้ำซ้ำ ใครที่ไม่ใช่พวกเดียวกับเรานะ เราจะกินให้หมด โอเค ก็ถ้างั้นสำหรับวันนี้ครับ ผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วกันนะ เอาไว้เดี๋ยวมาเล่นกันต่อใน part หน้านะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ
I'm already wonderland where you unify. I came with an empty hand, you're beautiful. I'm already wonderland where you.